ชิมดูสิ30 บาทแค่นั้นเอง
ซักอะไรนะ
30 บาท
พอ15 บาทได้ไหม
ไม่ no
พอ20
ไม่
22
no
23
เจ้าบาท
บ้านผมไม่มีสามรูมีแค่รูเดียว
โอ้ยรูเดียวหนึ่ง
ใช่บ้านผมมีแบบนี้ที่มีรูเดียว
เหรอ
ใช่ครับ
หม้อรูเดียว
ใช่หม้อรูเดียว
อ๋อหม้อรูเดียว
มึงเรียกหม้อเป็นรูเลยเหรอ
คือมัน
มือนึงนี่จักซ้ำครับนี่
ประมาณ150
150ซ้ำเนาะ
ชามละ50 แบบ
นี่บักใหญ่เลยนี่
นี้60 บาท
50 60
นี้60 บาท
เออลองไปเบิ่งดิบ้านมึงมีบ่เนี่ย
มันมีบ่วะสิ
บ้านมีบ่
โอ้ย
แม้แต่หม้อแบบนี้บ้านผมไม่มีเลยอ่ะ
เหรอ
มีสามกล่อง
มีสามอ่ะ
สามรู
โอ้อันนี้น้ำใสอันนี้น้ำข้นอันนี้
โอ้
น้ำลวกเส้น
ลวกเส้น
บ้านผมไม่มีสามรูมีแค่รูเดียว
โอ้ยรูเดียวหนึ่ง
ใช่ใช่ไม่มีสามรู
เออ มักรูเดียว
โอ้ประเทศไทยมีสามรูอย่างนี้นะ
ใช่ครับประเทศเดียวมีรูเดียวนะ
รูเดียวรูเดียว แล้วมันก็ไม่เล็กคือแบบมีรูเดียวแบบใหญ่เลยอ่ะ
รูเดียวน่าเบื่อนะ
อืมอืม
แต่มีสามรูไม่น่าเบื่อนะ
เอาสามรูไม่น่าเบื่อทำไม
ใช่ ถามได้เลยอยากรู้อะไร
คือมันมีสามรูนี่ไม่น่าเบื่อ แล้วแต่ถ้าเป็นรูเดียวมันเพราะว่ามันต้องทำแบบ อาหารเดียวอะ
ทำอย่างอื่น
แต่อันนี้ก็คือเหมือนสามรูนี่ก็คือทำสามอย่างเลย
ใช่
ว้าวนี่แหละ Amazing Thailand ตัวจริงเลย
เออ อันนี้ทำอะไรนี่
อ่านี่ใส่อะไรครับ
อันนี้ใส่น้ำ
และอันนี้
อันนี้เนื้อเปื่อยมาดู
นี่ไปดู
ผม อยากรับลูกน้องไหมครับ
เอามานั่งดูกันนี่ไง
มันก็ใช่ใช่บ้านผมมีแบบนี้ที่มีรูเดียว
เหรอ
ใช่ครับ
หม้อรูเดียว
ใช่หม้อรูเดียว
อ๋อหม้อรูเดียว
มึงเรียกหม้อเป็นรูเลยเหรอ
คือมันอันนั้นนะมันดูมันมีสามรูอะ
เออ
รูนี่รูนู่นรู
เดี๋ยวต้มอย่างนี้เลยนะต้มไว้อย่างนี้เลยตุนไว้ตุนเนื้อเปื่อยให้มันเปื่อยไง
อ๋อโทษไหม ทำไมมันทำแบบนี้ได้อะนี่เรียกว่าอะไร
ก็สีมันผิวคุณไง
สีมันผิวผมอะ
เลือกทานไง
สีแบบไหน
สีทนได้มั้ง
อ๋อสีโตนได้ เออรู้ดีเนาะ คิดว่าจะเรียกมันคนอื่นเรียกอะ
นี่ ไปดู
เออเออ อยากลองกินอ่ะ
ต้องกิน
กินนี่มีผัดกะเพราหมูกับไข่เจียวไหม
โน่โน่โน่
ไม่มีหรอกครับ
มึงร้านก๋วยเตี๋ยวมึงสั่งผัดกะเพรามึงบ้าวะเนี่ย
ไม่ทำทำไม่ไหว ถ้าเขามาเขามาพร้อมกัน
เออ
อ๋อตอนแรกเราเห็นคิดว่าเป็นสปาเกตตี้
สปาเกตตี้ อันนี้
มันมีเป็นเส้นเส้นอะ
อะไรนี่สปาเกตตี้ไทยแลนด์
อ๋อนี่สปาเกตตี้ไทยแลนด์
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์
อ๋อ
มีน้ำ
เพราะบ้านผมมีแต่มาม่าแล้วสปาเกตตี้
บ้านเขาว่ามีก๋วยเตี๋ยวเลยมีแต่มาม่าต้มซื่อ
กินยาก แล้วต้องใช้มือมั้ง ผมเห็นเขา
เอามือกิน
ลุยลุยลุยเลย
ใช้ เห็นเขาใช้อันนั้นนะอันนั้นที่บ้านผมเขาใช้ตีฟองอะ
ตะเกียบ
ตะเกียบ
เออ
เห็นคนไทยใช้กินแล้วปะ
อันนี้บ้านอยู่มีไหมแบบนี้
นี่อะไรอะครับ
มีไหมบ้านอยู่น่ะ
ไม่มีผมเองไม่รู้ว่าคืออะไร
แคบหมู
แคบหมู
แคปหมู
เออ
แคปก็คือหมวก
เออแล้วแต่มึง
เรียกว่าหมวกหมู
หมวกหมูนั่นแหละเออไปแคบภาษาอังกฤษแปลว่าหมวก
ใช่แคปคือหมวก
เรียกว่าหมวกหมู เออเดี๋ยวเพื่อนเอามาส่งไปไปนั่งนี่
หมวกหมู
ชิมดูสิ30 บาทแค่นั้นเอง
ซักอะไรนะ
30 บาท
พอ15 บาทได้ไหม
ไม่โน่
พอ20
ไม่
22
โน่
23
เจ้าค่ะ
ขอจะลองสักอันเนาะ
อืม แกะดู
มันเป็นบิสกิต
อร่อยไหม
บ้านผมเรียกบิสกิต บิสกิตบิสกิต
คืออะไร
นี้เนาะ
ขนม
อันนั้นไม่ใช่
แบบนี้
ใช่หรือเปล่านะ
ใช่
มันเป็นขนม
ไม่มี
เดี๋ยวต้องใช้สมอง
กินดูดิ กินนะ
มันเหมือนเป็นลมมีลมข้างหลัง
มันเป็นหมูไง ไอ
นี่หมูนี่นะ
เนื้อหมูนั่นเนี่ยหนังหมูอ่ะ
คิดว่าขนมปัง
ไม่ใช่หนังหมู
หนังหมู
เอาหนังหมูเนี่ยมาไปตากแดดไปอะไรแล้วก็มาทอดกรอบมันก็จะฟู มันก็จะพองขึ้น
จะกินได้อยู่นี่ แต่รสชา
ขนมปัง
260
ติยังบอกไม่ได้
รสชาติมันก็อร่อย
260 บาท ขอเป็น220ได้ไหม
no no
230
no
ไม่ลดบ้างเลยเหรอไม่มีราคาพิเศษเหรอ
ไม่ ไม่
บ้านผมเวลาบอก260เราก็ต้องแบบ
เดี๋ยวทีหลังก็จะบอกว่า300เราก็จะลดให้
แสดงว่าวันนี้พลาดเองเนาะ
อันนี้
เราเริ่มจาก260แล้วกันเนาะ
จะมันเบาเก่งเออ
230เนาะ
ก็ตอบ
โอเคโอเคขอบคุณครับ
โอ้ย
ใจดีอย่างนี้แหละคนไทยอ่ะผมจึงไม่อยากกลับบ้านอ่ะ